ครับผม ยามแลงนะครับ ได้เวลานะครับ โม่โต้นะครับ ครับ ผมจะโม่โดยการเปลี่ยนคาปาซิเตอร์นะครับ คาปาซิเตอร์ คัปปิ้งสัญญาณ แล้วก็สิต่อไมค์นะครับ เพราะว่าบอร์ดตัวนี้มันบ่มีช่องไมค์ให้เสียบนะครับ เพราะว่ามันเป็นบอร์ดรุ่นเก่านะครับ รุ่นแรก บอร์ดรุ่นที่มันใช้กับปรีไมค์ได้จะเป็นบอร์ด 3G นะครับ เพิ่นเอิ้นว่าบอร์ด 3G แต่ว่าผมบอร์ดปรีไมค์ซื้อมาแล้ว แต่ว่าบอร์ดนี้มันเป็นรุ่นเก่านะครับ มันไม่มีให้ ต้องได้ปรับแต่งนะครับ หาสัญญาณนะครับ ค้นหาสัญญาณเพื่อจะใส่เชื่อมต่อปรีไมค์เข้าไปนะครับ แล้วก็สิจะเปลี่ยนนะครับ จะเปลี่ยนคาปาซิเตอร์นะครับ เพื่อให้เป็นเสียงดีขึ้นนะครับ นี่เป็นคาปาซิเตอร์เกรดออดิโอนะครับ ออดิโอเกรดนะครับ เป็นของยี่ห้อนิชิคอนนะครับ ครับผม ตัวนี้ผมจะมาเป็นคาปาซิเตอร์ฟิลเตอร์นะครับ เป็นชนิดมีขั้วครับ มีขั้วบวกขั้วลบนะครับ เป็นฟิลเตอร์นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นคัปปิ้งสัญญาณนะครับผม คือให้สัญญาณผ่านไปนะครับ เป็นเสียงมันจะดีขึ้น จะใสขึ้นนะครับ เป็นไฮเกรดนะครับ มาเบิ่งตัวเก่าเพิ่นนะครับ ตัวเก่าที่มาก็เป็น C คาปาซิเตอร์ตัว คือจะเป็นคาดว่าน่าจะเป็นของเซรามิกนะครับ แบบชนิดเซรามิก หรืออาจเป็นชนิดใดก็บ่ฮู้นะครับ มันอยู่ในอันนั้นน้อยๆนะครับ เป็นชิปนะครับ ชิปน้อยๆ ส่วนนี้เป็นฟิลเตอร์นะครับ สองตัวมันก็จะออกนะครับ เอาชนิดมีขั้วใส่นะครับ เป็นตัวสีทองนะครับ ตัวสีเขียวนี่เป็นชนิดที่ไม่มีขั้วนะครับ กับปรับแต่งปรีไมค์นะครับ เพื่อจะเชื่อมต่อนะครับผม จะเชื่อมต่อปรีไมค์เข้า ตอนนั้นมันบ่มีแจ็คให้เสียบคอนเนคเตอร์นะครับ ธรรมดาจะมีคอนเนคเตอร์อยู่นี่นะครับ สองชุดนะครับ ตัวนี้ก็เลยได้สิมาดัดแปลงเอานะครับผม ครับผม ตำแหน่งที่จะได้แก้ไขนะครับ ก็คือ C นะครับ ตัวที่ได้ถอดออกนะครับ C45 นะครับ C45 แล้วก็ C30 นะครับ จะถอดออกนะครับ แล้วก็จะโยงสายไมค์นะครับ เข้าไปใส่แทนนะครับ ระหว่างทางออกและทางเข้านะครับ ตัวใหญ่ไก่วอลลุ่มนะครับ ตัวนี้ผมก็ทันได้เคยเฮ็ดนะครับ แต่ว่าจะเฮ็ดเป็นตัวเครื่องแรกนะครับ ยังบ่แน่ใจนะครับ แต่ว่าหาสัญญาณออกแล้วเข้าออกได้นะครับ ผมอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะลองแก้ไขดัดแปลงเบิ่งนะครับ ผมจะถอดออกนะครับ ตัวนี้นะครับ ครับผม ขอเวลาถอดก่อนนะครับ ครับผม การถอดผมก็ใส่หัวแรงนะครับ ถอดนะครับ ถอดออกมาแล้วนะครับ บ่ได้ใส่ฮอตแอร์นะครับ ย้านมันปลิวเสียนะครับ มาเก็บไว้นะครับ เผื่อมันสำคัญนะครับ เผื่อมีประโยชน์ ถอดออกจากตำแหน่ง C45 แล้วนะครับ เหลือ C30 นะครับ ก็ใส่ผู้ซอยนะครับ ตัวน้อยแฮงนะครับ ตัวจริงนี่น้อยนะครับ แนมบ่เห็นนะครับ แนมบ่ชัด ใส่ตัวซอย โทรศัพท์กับกล้องขายาวเกินไปนะครับ ตั้งกล้องบ่ได้นะครับ ใส่มือเดียวถือนะครับผม เลยอาจทำให้ไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตถอดอีกสักตัวนะครับ ได้ออกมาทั้งสองตัวแล้วนะครับ อยู่ที่บอร์ด C45 และ C30 นะครับ ตำแหน่ง 30 นะครับ มันเป็นคราบฟักนะครับ แม่งบ่ชัดนะครับผม ผมจะเอาสายตัวนี้นะครับ เข้าไปตรงจุดขั้วบนของตัว C นะครับ ตัว C30 นะครับ ก็ขั้วบนของ C45 นะครับ เชื่อมต่อก่อนนะครับ อันนี้เชื่อมต่อเสร็จนะครับผม น้อยๆ นะครับ มองไม่ค่อยจะถนัดเท่าไหร่นะครับ ตัวบอร์ดครับ เส้นหนึ่งนะครับ อยู่อีกขั้วของ capacitor นะครับ มันจะเป็นสีขาวหรือว่าสีแดงนะครับ RL นะครับ ตัวนี้ก็เป็นฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งที่จะเข้า op amp นะครับ ฝั่งนี้ที่มาจาก volume นะครับ มาจาก volume ตัวนี้จะมาเข้า op amp นะครับ เพื่อจะเอาสัญญาณมาผสมกันกับปรีไมค์นะครับ ตอนนี้ก็ยังทันได้เปลี่ยนนะครับ จุดนี้ก็สิเอาไว้ซะก่อนนะครับ จะลองฟังเสียงก่อนนะครับ ส่วนกราวด์นะผมจะมาลงอยู่ที่นี่ครับ ขั้ว capacitor filter ตัวใหญ่เลยนะครับ จะมีอยู่สองฝั่งนะครับ ฟิลเตอร์ตัวใหญ่เลยนะครับ เอามาลงนี่ก่อน ใบนี้นะครับ เพื่อไม่ให้เกิดอาการฮัมหรือว่า ground loop นะครับผม ครับ เดี๋ยวจะเชื่อมต่อลองดูก่อนคร่าวๆ นะครับ จะมีเสียงออกไหมนะครับ ครับผม ต่อเสร็จดำเนินการต่อเรียบร้อยนะครับ ก็ได้เอาสายนะครับ บ่เห็นนะครับ ที่โยงออกมานะครับ มาเข้าปรีไมค์นะครับ มาเข้าปรีไมค์แล้วนะครับ จะลองต่อไฟเบิ่ง ต่อไฟเข้าเครื่องนะครับ จากแบตเตอรี่นะครับ ใส่ระบบ 12 นะครับ มื้อนี้บ่ได้ใส่ 24 นะครับ ใส่ 12 มาก่อนนะครับ เพื่อผิดพลาด เอา 12 โวลต์มาก่อนนะครับ ต่อคร่าวๆ นะครับ พอได้มีเสียง ลองเบิ่งนะครับ ว่าทำงานถูกต้องบ่ ใส่ปรีไมค์ ใส่ไมค์ก่อนนะครับ ไมค์ ลองเสียงนะครับ ออกหรือยัง เป็นประกอบเครื่องแรกนะครับ เฮ็ดระบบนี้นะครับ ผมก็เพิ่งได้เคยเฮ็ดนี่แหละครับ เพราะว่ามันเป็นรุ่นที่บ่มีช็อกเก็ตไมค์มาให้นะครับ ก็เลยได้ดัดแปลงนะครับ ลองไมค์ดูนะครับ เปิดดูก่อน เป็นวอลลุ่มไมค์สองชั้นนะครับ มันก็มาอยู่ควบคุมตัวนี้นำได้แล้วนะครับ อยู่ตัวใต้นะครับ ปกติมันจะควบคุมอยู่แถวเทิงนะครับ แถวใต้ก็ควบคุมได้แล้วนะครับ เป็นแถวปรีนะครับ ปรีไมค์ คิดว่าน่าจะใช้ได้นะครับ เพราะควบคุมได้แล้วนะครับ ทดสอบไมค์ก่อน ทดลองไมค์ ทดลองไมค์กันครับ จะได้ไหมนะครับ เดี๋ยวเช็คใหม่ เช็คใหม่ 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 ใหม่ ทดสอบ ทดสอบใหม่ ทดสอบใหม่ ออกแล้วนะครับผม มีเสียงออกปกตินะครับ ทดสอบ ทดสอบใหม่ ทดสอบใหม่ ทดสอบใหม่หนึ่ง ใหม่ ใหม่หนึ่ง ใหม่หนึ่ง โอเคนะครับ ออกแล้วนะครับ เหลือแต่ว่าสิเสียงม่วนบ่นะครับ ประกอบให้เรียบร้อยก่อนนะครับผม